สนับสนุนโดยการรถไฟแห่งประเทศไทย อาสาพาชิมนะครับคุณผู้ชมครับจะพาคุณผู้ชมไปชิมหลากหลายเมนูก๋วยเตี๋ยวที่พระนครศรีอยุธยานะครับลงพื้นที่ไปพร้อมกับคุณพัฒเลยครับ
สวัสดีค่ะ รายการ 5 อาสาเพื่อประชาชนนะคะ วันนี้พัดอาสาพาชิมค่ะ สัปดาห์ที่แล้วคาเฟ่วิวสุดปังเรือนมยุราคุณผู้ชมได้ไปตามรอยกันบ้างหรือยังคะ สัปดาห์นี้นะคะ พัดจะพาไปชิมอาหารอร่อยๆกันค่ะ พัดอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่โหนกนะคะ ตั้งอยู่ถนนบางเอียน ตำบลหอรัตนชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่โหนกที่มีดีมากกว่าก๋วยเตี๋ยวนะคะ เมนูของเขานะคะจะมีทั้งก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นข้าวผัดกะเพราผัดพริกสด ผัดพริกแกง เมนูที่คุณผู้ชมห้ามพลาดเลยนะคะ เนื้อตุ๋นแซ่บหม้อไฟค่ะ มีทั้งเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นนะคะ น้ำซุปรสชาติกลมกล่อมจัดจ้านเลยค่ะ มีหอมใหญ่และมะเขือเทศเพิ่มความเปรี้ยวหวานจากธรรมชาติ เราสามารถสั่งแยกพริกมาปรุงเองได้ด้วยนะคะ หรือให้ทางร้านปรุงมาให้ก็แซ่บถูกใจคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะคะว่าจะเอาเป็นเนื้อตุ๋นอย่างเดียว เอ็นตุ๋นอย่างเดียว หรือจัดเต็มไปเลยค่ะ ทั้งเนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋น เราสามารถแจ้งทางร้านได้เลยค่ะ ร้านก็จะเสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟเดือดๆแบบนี้เลยนะคะ ราคาแค่หม้อละ 169 บาทค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ทานเนื้อนะคะ ที่ร้านก็จะมีเป็นหมูตุ๋นด้วยค่ะ เวลาได้ทานของอร่อยๆซดน้ำซุปร้อนๆแบบนี้นะคะ เรียกน้ำย่อยสำหรับเมนูต่อไปได้ดีเลยค่ะ เมนูถัดมานะคะ ที่พัดสั่งแล้วสั่งอีกสั่งแล้วสั่งอีกเลยค่ะ เป็นเนื้อพิคันย่าย่างจิ้มแจ่วนะคะสไตล์ไทยๆเรานี่เองค่ะ ย่างมาแบบมีเดียมแรนะคะ ความสุกกำลังดีเลยค่ะ เนื้อนุ่มๆนะคะ ติดมันหอมๆจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว มีกลิ่นเนื้อที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ที่พัดกล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ จานละแค่ 119 บาทค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานเนื้อเป็นสายเนื้อต้องห้ามพลาดจานนี้เลยนะคะ พัดยกให้เป็น The Best ของวันนี้เลยค่ะ เมนูถัดมาเป็นข้าวกันบ้างนะคะ พัดสั่งเป็นกระเพราเนื้อสับค่ะ ท็อปปิ้งมาด้วยไข่เป็ดดาวไม่สุกนะคะ คุณผู้ชมชอบทานแบบนี้ไหมคะ เจาะไข่แดงก่อนนะคะ แล้วก็ราดไปบนเนื้อและข้าวแบบนี้นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ พัดอยากให้คุณผู้ชมไปลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ ว่าจริงอย่างที่พัดพูดหรือเปล่า ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่โหนกอยุธยาค่ะ ทริปหน้าพัดจะอาสาพาชิมที่ไหนอีกฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ